แต่ที่ภูเก็ตวันนี้นะครับผู้นำประเทศนะครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ที่จังหวัดภูเก็ตติดตามหลายๆเรื่องเลยโดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวและประตูสู่ประเทศไทยที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเรื่องของประปา
ค่ะ อืม
เรื่องของการจราจรเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
มีอะไรกันบ้างเนี่ยเราไปพูดคุยติดตามกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับนะคุณสุนิสาหงทองเนี่ยจะรายงานบรรยากาศที่จังหวัดภูเก็ตกับภารกิจติดตามท่านนายกลงพื้นที่ในวันนี้ครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับน้องสุนิสาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่บ่าวปิงผิงออมค่ะ
ค่ะตอนนี้ที่ภูเก็ตพันพรือมั่งค่าการเตรียมพร้อมต้อนรับท่านนายกลงพื้นที่ในวันนี้ค่ะ
ครับ
สำหรับสถานการณ์การเตรียมพร้อมในตอนนี้นะคะก็ไล่ในงานเองโดยเฉพาะสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ค่ะซึ่งในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์เขตห้านะคะก็ได้มีการลงพื้นที่ค่ะขณะนี้ก็ออกเดินทางจากสถานีค่ะไล่พื้นที่นะคะด้วยก็เดินทางไปยังที่สนามบินค่ะเพื่อที่จะไปจุดแรกที่นายกลงพื้นที่ค่ะที่สนามบิน ภูเก็ตนั่นเองค่ะที่ตำบลไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะตอนนี้ทีมงานเองก็แบ่งเป็นทีมค่ะแบ่งเป็นส่วนทำแต่ละหน้าที่ของตัวเองก็ไปในส่วนในจุดที่ได้แบ่งหน้าที่กันในเบื้องต้นค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็วันนี้ค่ะพอท่านลงเครื่องมาแล้วเนี่ยท่านไปพื้นที่ไหนกันมั่งคะแล้วก็แต่ละพื้นที่เนี่ยท่านไปแลในเรื่องอะไรกันมั่ง
ค่ะสำหรับจุดแรกที่นายกลงพื้นที่เลยค่ะตั้งแต่ลงเครื่องนะคะนายกก็จะไปที่ห้องประชุมท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตตำบลไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะคะนายกก็จะเป็นประธานการประชุมบูรณาการการแก้ไขปัญหาพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อที่
ครับ อืม
ค่ะ
จะรองรับการเติบโตของการท่องเที่ยวค่ะซึ่งถือว่าครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่นายกรัฐมนตรีนะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรได้ลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะคะที่หลังจากได้แต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะจะเดินทางมาพร้อมคณะคณะค่ะเดินทางมาตรวจราชการในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตซึ่งถือว่าจังหวัดภูเก็ตนะคะหลังหลังจากปีที่แล้วค่ะเกิดน้ำท่วมจังหวัดภูเก็ตนะคะถือว่าจังหวัดภูเก็ตเองเป็นจังหวัดท่องเที่ยวสำคัญของไทยก็ส่งผลให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเองนะคะก็ได้รับความเดือดร้อนนายกรัฐมนตรีนะคะเห็นความสำคัญตรงนี้ก็จะลงพื้นที่รับฟังปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหาครบทุกวงจรค่ะเพื่อที่จะ
ครับ ครับ
เพิ่มศักยภาพทางด้านการท่องเที่ยวและการลงทุนรูปแบบใหม่ค่ะเพราะว่าปัญหาเรื่องของน้ำท่วมแล้วก็น้ำท่วมนะคะปัญหาของการจราจรให้แบบเป็นต้นแบบกับทุกจังหวัดต่อไปค่ะซึ่งก็
ครับ ครับ
ค่ะ
ถือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะนักท่องเที่ยวนะคะเดินทางเข้าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยสิบสามล้านคนเลยทีเดียวก็ถือว่า
อืม
สร้างรายได้นะคะ สี่แสนแปดหมื่น บาทกันเลยทีเดียวค่ะก็ถือว่าอันดับหนึ่งของภาคใต้แล้วก็อันดับสองของประเทศไทยที่รองจากกรุงเทพมหานครค่ะ
อืม อืมครับ
ที่สำคัญเองจังหวัดภูเก็ตเองก็มีแบบสนามบินนานาชาติที่ทันสมัยแล้วก็มีเที่ยวบินตรงจากประเทศต่างๆถึงยี่สิบเอ็ดประเทศนะคะรวมกว่าห้าสิบสามเมืองที่ว่าเดินทางเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาซึ่งก็เพิ่มขึ้นจากปี สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งได้ว่าปัจจุบันเองก็มีเที่ยวบินนะคะเฉลี่ยสัปดาห์ที่เข้ามาในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยมากกว่า สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กว่าเที่ยวบินค่ะแล้วก็มีเที่ยวบินต่อวันเนี่ยประมาณสามร้อยหกสิบกว่าเที่ยวบินค่ะ
อืม
ซึ่งจุดที่สองเองนะคะที่นายกจะลงพื้นที่ค่ะจุดที่สองก็ไปที่ท่าเทียบเรือยอดเฮเว่นมารีนาค่ะเป็นการเปิดงานแสดงเรือนานาชาติแห่งประเทศไทยและ
ครับ
Luxury Lifestyle ค่ะซึ่งท่าเทียบเรือแห่งนี้นะคะก็เป็นแบบบรรยากาศที่สวยงามเลยค่ะมีเรือจอดเทียบท่าบริเวณ ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะได้เข้าไปพื้นที่แล้วก็รวมถึงผู้ประกอบการเองก็เข้ามาดำเนินการธุรกิจในส่วนนี้ค่ะแล้วก็เรื่องของแรงงานต่างด้าวค่ะที่เข้ามาแต่ก็ถือว่าแรงงานต่างด้าวในช่วงนี้ก็เป็นผู้ที่ถูกกฎหมายถูกคนเรียบร้อยค่ะเพราะมีหนังสือเอกสารเดินทางที่ชัดเจนค่ะ
อืม
และส่วนจุดที่สามนะคะจุดที่สามที่นายกลงพื้นที่ก็จะไปที่ตรวจติดตามนะคะป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตก็จะไปที่อ่างเก็บน้ำบ้านบ้านเมืองดำที่ตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ครับ
ซึ่งในครั้งนี้เองนะคะที่นายกได้ลงพื้นที่นะคะก็จะมีการนำเสนอด้วยว่า
อืม
ในการพัฒนาพื้นที่ที่ต้องการให้รัฐบาลนะคะสนับสนุนนะคะเจ็ดประเด็นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น
อืม
ค่ะ
เรื่องของการจัดการจราจรค่ะจราจรที่ว่าแบบจังหวัดภูเก็ตเองก็มีปัญหาในส่วนนี้เพราะว่ารถจะเดินทางเข้ามาจังหวัดภูเก็ตเป็นจำนวนมากก็มีปัญหาเรื่องการจราจรติดขัดในส่วนนี้ อย่างที่บอกค่ะเพราะว่าแบบก่อนหน้านี้เขาจะมีของการดำเนินการที่จะก่อสร้างอุโมงค์กระทูป่าตองค่ะ
ค่ะ
ที่จะดำเนินการโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทยแล้วก็มีนำเสนอเรื่องของการก่อสร้างทางพิเศษเมืองไม่เกาะแก้วกระทู
อืม ครับ
แล้วก็การขยายช่องจราจรด้วยค่ะการก่อสร้างทางยกระดับเมืองไม่ซ้ำแยกสนามบินก็จะแบบมีการเร่งรัดเพื่อที่จะหรือว่าติดตามสถานการณ์ว่าจะมีดำเนินการที่ในส่วนไหนค่ะ
ครับผม
ส่วนที่สองเองกันในเรื่องของการจัดการน้ำค่ะการจัดการน้ำเพราะว่า
อ่ะ
พื้นที่จังหวัดภูเก็ตก็มีการใช้น้ำเป็นจำนวนมากแล้วก็ มีอ่างเก็บน้ำนะคะชลประทานที่สามอ่างเลยของจังหวัดภูเก็ตก็เรียกได้ว่ามีอ่างเก็บน้ำที่เป็นจำนวนมากทีเดียวแต่ว่าเนื่องจากหากไม่มีโครงการบริหารจัดการความจุอ่างเก็บน้ำที่ได้ดีนะคะก็อาจจะทำให้ประชาชนเองก็ขาดน้ำได้ในอนาคตเพราะว่ามีการขยายตัวของตัวเมืองหรือว่าการเพิ่มขึ้นของคนที่มากขึ้นมาอย่างพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและสิ่งสำคัญเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคนะคะน้ำเสียก็เป็นปัญหาอีกส่วนหนึ่งค่ะเพราะว่า อาจจะไม่แบบเรื่องของการศักยภาพในการบำบัดน้ำเสียค่ะแต่ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้เข้ามาช่วยช่วยดูแลในส่วนนี้แต่ก็ยังจะแบบ
อืม
ในการศึกษาหรือว่าออกแบบเพิ่มเติมที่จะติดตามน้ำเสียหรือว่าโครงการสำรวจและออกแบบบำบัดน้ำเสียซึ่งสิบแห่งนะคะที่จะใช้งบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าในส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องที่จะดำเนินการต่อไปค่ะและเรื่องนี้
ครับ
ค่ะ
ก็คือเรื่องที่สร้างนะคะก็คือการดำเนินการสนับสนุนจากรัฐบาลก็คือเรื่องของการจัดการขยะค่ะเพราะว่า จังหวัดภูเก็ตเองก็มีแบบปริมาณขยะที่มากโดยเฉลี่ยต่อวันก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตันต่อวันนะคะที่จะมีการบำบัดซึ่งซึ่งกำจัดขยะของเทศบาลนครภูเก็ตที่บริเวณสถานที่นะคะก็กำจัดได้วันละประมาณเจ็ดร้อยตันค่ะเพราะว่าที่เหลืออีกก็สี่ร้อยตันก็จะฝังกลบในพื้นที่บริเวณนี้นะคะแล้วก็มีการกำลังก่อสร้างของเตาเผาตัวที่สองค่ะที่จะกำจัดขยะได้ถึงห้าร้อยตันต่อวันเพื่อที่จะรองรับการขยายตัวของตัวเมืองค่ะซึ่งจังหวัดเองก็จำเป็นที่จะต้องมีการศูนย์กำจัดขยะแห่งใหม่ในแห่งที่สองค่ะที่จะ
ค่ะ
ให้ดำเนินการโดยขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตค่ะและที่สำคัญก็คือเรื่องต่อไปก็คือเรื่องที่สี่นะคะคือการจัดการภัยพิบัติเรื่องของน้ำท่วมค่ะ
ครับ อืม
จังหวัดภูเก็ตภูเก็ตเองก็จะขอรับสนับสนุนจากรัฐบาลนะคะเพื่อที่จะข้องบประมาณของกรมยาธิกรมโยธาโยธาธิการและผังเมืองค่ะเพื่อที่จะจะทำโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันน้ำท่วม
ครับ ครับ อืม ครับผม
ที่บริเวณของท่าเรือเกาะแก้วนะคะซึ่งจะต้องใช้งบประมาณนะคะกว่า สองร้อยล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าในส่วน
อืม ครับผม
ค่ะ
นี้ก็จะเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำและของการแก้ไขปัญหาการกระเสาะริมตลิ่งและก็สร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องในของประชาชนค่ะในเรื่องที่ห้านะคะก็คือเรื่องของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวค่ะ
อ่ะ ครับ อ่ะ อืม
ซึ่งจังหวัดภูเก็ตนะคะก็จะขอรับสนับสนุนเรื่องของรัฐบาลในเรื่องของโครงการสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องระบบกล้องวงจรปิดค่ะเพราะว่าที่จะดำเนินการโดยตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตเพื่อที่จะรักษาสร้างความระบบความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวแล้วก็ภาคอาสาสมัครต่างๆเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับผม
เรื่องที่หกนะคะที่รัฐบาลจะเอาจังหวัดภูเก็ตค่ะที่จะข้อสนับสนุนก็คือการรักษาสุขภาพค่ะเพราะว่าจะมีการก่อสร้างศูนย์มะเร็งค่ะรักที่รักษาโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเพื่อที่จะรักษาผู้ป่วย
ครับ
มะเร็งรายใหม่ในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตพังงาและก็กระบี่ค่ะซึ่งที่ว่าปีหกเจ็ดที่ผ่านมาก็ผู้ป่วยมะเร็งในพื้นที่เหล่านี้ก็ก็มีอยู่
อืม
ค่ะ
ครับ
ประมาณกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าคนค่ะซึ่งก็
ครับผม
ค่ะ
ขณะนี้ก็มีการบริจาคจากประชาชนทั่วไปแล้วซึ่งก็ยอดเงินก็ยังไม่ครบตามจำนวนค่ะเพราะว่าต้องการถึงสองร้อยเก้าสิบล้านบาทค่ะแต่ว่าก็มีภาคส่วนต่างๆตอนนี้ก็ประมาณ
ครับ ครับ ครับผม ได้ครับ
ร้อยว่าล้านแล้วค่ะตอนนี้
ครับอ่า
ค่ะ
ซึ่งเรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้าย
ได้ ครับ
ค่ะ
ที่จะจะก็คือเรื่องของการจะ อ๋อครบใช่ค่ะในเรื่องแล้วก็ในส่วนนี้เองนะคะการลงพื้นที่ครั้งนี้รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็จะให้ความสำคัญในทุกๆด้านเพื่อที่จะรองรับการท่องเที่ยวค่ะในจังหวัดภูเก็ต
อืม
ซึ่งช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเองนะคะรวมห้าวันเนี่ยนักท่องเที่ยวเข้ามาจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมาถึงสองแสนสามหมื่นคนกันเลยทีเดียวก็ถือว่ามีรายได้
อ่า ได้ครับ ครับผม
ค่ะ
ไม่ต่ำกว่า
เอาเลยครับ
แปดพัน ล้านบาทค่ะ
ครับคุณลิซ่าครับเดี๋ยวปันเพลิเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาสรุปกันอีกครั้งหนึงนะครับกับการลง
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
พื้นที่ในวันนี้นะครับนะ ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณมาค่ะคุณสุนิซ่าค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือภารกิจของท่านนายกในวันนี้นะอ่าขอบคุณผู้สื่อข่าวจากภูเก็ตกันด้วย
ขอบคุณครับ อ่า